จีนจะสู้ได้ไหมเทียบการชนกระบะญี่ปุ่นสายถึก ToyotaHiluxTRAVO ที่เพิ่งเปิดตัวไปปะทะกระบะจีนสายเทค BYDSHARK6 คันไหนจะดีกว่ากัน เริ่มกันที่ ToyotaHiluxTRAVO ในหมวดการปกป้องผู้ใหญ่ทำไปได้ 84% BYDSHARK6 ได้ 85% แม่เฉือนกันไปนิดเดียว ต่อมาหมวดปกป้องเด็ก TRAVO กวาดได้ไป 89% Shark 6 ได้ 87% ส่วนหมวดปกป้องคนเดินถนน TRAVO ได้ไป 82% แต่ Shark 6 ได้ 74% TRAVO ชนะขาดอาจเป็นเพราะตัวรถด้านนอกของ Shark 6 แข็งเกินไปทำให้เวลาชนแล้วสะเทือนซับแรงกระแทกคนเดินถนนได้ไม่ดี สุดท้ายกับระบบ Safety Assist TRAVO ได้ไป 82%ส่วน Shark 6 ได้ 86%อันนี้ต้องยกให้พี่จีนเขาจริงๆ ระบบช่วยเหลือการขับขี่จัดเต็ม สรุปทั้ง 2 รุ่นคว้าคะแนน 5 ดาวเต็มจาก ANCAP เป็นชื่อหน่วยงานที่ย่อมาจากคำว่า Australasian New Car Assessment Program คือหน่วยงานทดสอบการชนรถที่ขายในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นั่นเอง ซึ่งโปรแกรมการประเมินของ ANCAP ในแต่ละรายการมีความใกล้เคียงกันกับ Euro NCAP หน่วยงานทดสอบการชนในยุโรปทำให้เรื่องของความโหดในการทดสอบนั้นแทบไม่แตกต่างกัน สรุปแล้วผลการทดสอบถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ แต่มีความแตกต่างในแต่ละหมวดอยู่นิดหน่อย ถ้าเป็นทุกคนจะเลือกกระบะรุ่นไหน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปเรื่องรถแบบนี้ฝากกดติดตามให้ที่สุดรีวิวด้วยนะครับ